สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้ถ่ายคลิปมื้อแรกครับ
ถ่ายเวทีพี่น้องเด้อ
จะให้มาทำเพียง
เอาเร็วๆถ่ายเวทีพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมก็มาจากพี่
บ่ แบบว่า ทำงานได้ดีมากเลยเพิ่นสิว่าแล้ว
ลองมันสมเวทีเพิ่นเด้อ
แม่น
เห็นเวทีแล้วข่อยอยาก
อ๋อ เหมือนอยู่กับโลกดาว
อยากอาย อยากอายเล่นบัดต่อไป
มันโอ้โหจอประมาณ 300-400 แผ่น
สมกับเพลงเราอยู่
เพลงหยัง
บอสโจสิพาโกอินเตอร์แหม
โอ้ บอสโจสิพาเก็บมาโก
บ่แม่น นี่พอตกหันข้อมูลไป
นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ทีมงานเขากำลัง
ตัดเหล็ก
ตัดเหล็กตัด
หันไปก็เมืองนั้น
โอ้ แต่มึงลองซื่อๆ กูก็ยังบ่อยากฟังอยู่ ผากมึงเอ้ย อยากจังไหน
ข่อยลองมันกระดอ
หิวข้าวบ่
หิวอยู่ เมืองพุ่งมันหรอ
กินตำหมักเหมาแซ่บแซ่บ
นั่นเห็นบ่ อันนี้ทำเหล็กเวทีนะครับ
เอาคือบ่ไปเขาแมวหลาของเขา
อุปกรณ์ต่างๆ กันอยู่นี่แหละ โอ้ย อยากหันไปเบิ่งดิ มันอลังการมากนะครับพี่น้อง มันอลังการอีหลี นี่ สายไฟก็ใหม่เลย ต่อใหม่หมดเลย ใหม่ทั้งระบบ สุดยอดครับ แบบ คิ้วกินใหม่ กินใหม่เลยนะพี่น้อง มันแบบว่าใหม่มาก มันใหม่แบบ เนี่ย ใหม่แบบใหม่เลยอ่ะ เออ ใหม่
จะไปตัดไหนนะ เอาแล้วเนาะ บอกก็เสร็จ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ สุดยอดแฮงจริงๆ เห็นว่าย่างไป ย่างเลยนะ
เห็นฉากแล้ว ว้าวมากเลยทุกคน
ยัง ถ่ายคลิปอยู่
มีอะไรไปดูกล้อง
ดูถังน้ำแข็งไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้
เห็นหมดเลย อะไรเป็นอะไรอ่ะ เห็นหมดเลย คนขโมยตังค์ก็เห็น
ฉันไปวงสอง ดู ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
ดูถังน้ำแข็งไว้ก่อนนะฮะ
แม่นพ่อ เมื่อคืนฝนหนูได้ทักสามเจ็บแม่
แม่มันก็ซื้อเลย
ซื้อเลยจะได้มันออกไปแล้ว
ก็แจกมือบอก
ก็แจกมาเมื่อวานนี้เรียกว่าไม่ได้เรียกว่าได้เสีย
ขออนุญาตถ่ายถังน้ำแข็งให้ดูนะฮะ
เราก็จะไปถ่ายกับข้าวนะ
เออ เอา ไปนำเพิ่นนี่ละ เอา เพิ่นไปใส่กับไปนำเพิ่นนี่ละ
เดินตามรอยพ่อเพราะว่าเรา เวทียังไม่ได้นะทุกคน
เอา
จินตนาการเอานั่นน่ะ
คือจังรถไฟเนาะย่างไปได้
อุ้ยอุ้ย
จินตนาการ แบบ
ขวดเลย คือว่าแม่
อุ้ยเพิ่นออกจากเวที
อุ้ยเจะฟ้าของเขาถอดเสื้อมากไม่ได้แตกต่างจากเขามาเพื่อนตกใจเขา
อ่ะ ออกเดินทางไปนำคุณพ่อครับพ่อเพิ่นพา ถ่ายคลิปแล้วก็ ว่างๆนะฮะ
ใช่ปะ
ก่อนขึ้นเวทีเราก็ถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ไม่เห็นเลยวะ นุ้ยมณี นุ้ยมณีไม่เห็นค่ะ รัตมณี
ไม่เหลืออะไรอยู่
โอ้ยกว่าหาเลยโอ้ ยังดียังเจอน้องรักอยู่
ยังอยู่อยู่ค่ะยังนอนอยู่ค่ะ
ครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น้องรัก
ครัวลำเพลินโซ
เฮ้ย
เจอแม่โดมแม่โดม
สวัสดีค่ะ
คนว่าใจสูง
ว่ามาเป็นทีมเลยเหรอคะวันนี้
ทีมงานเราครับทีมงาน
มาเป็นทีมเลยเหรอคะ
พูดติดก็ไปท้ายแต่ฉากไปได้ของยา
เป็นไง
อ๋อ
น้ำ
กับเขาวอร่อยเลย
หมูค่ะอ๋อหมู
เอาหมูเอาหมู
ครับกับเขาวอร่อย
อ๋อหมูใส่ฟักค่ะ
แม่ฟองคนนี้เขา
ไม่กินอิ่มมากเลย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือ รอบนี้ก็จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
จบแล้วค่ะวันนี้ทำได้ทำเยอะค่ะเมื่อคืนโดนเตะเยอะไปหน่อย
ฮะ
โอ้
แฟนมาทานข้าวยัง
แฟนใครครับพี่แอน
เอาก็
ใครคะไม่เห็นบอกเลยค่ะ
ป่ายิ้มไง
เอาไปยิ้มยังไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
โอ้ยปลายิง
กุญแจรถเข้ามาเก็บไว้หรือเปล่า
เอาละ
โอ้ยไม่เอาแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ รถกะหรี่ไม่เอาแล้วค่ะ
ว้า แรงมากแรงมาก
ดึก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 ไม่หลับไม่นอนเลยค่ะ
ป้าแผล
ใช้บริการเยอะมากเลยรถมอเตอร์ไซค์คันนี้
ตำบักหุ่ง
อุ้ยยายปลาเจาะกระโปรงสัตว์
อันนี้ตามให้คุณครู
นอนนอนเหลือสอง
ไม่ใช่หวานแผลเก่าแม่
ตำบักหุ่ง
เป็นยังตาโปบอกยายใส่ตาดม ใส่ดั้งดม
ตาดูไหน
ไปดูของอัน
เอา
นุ้ย
เห็นบ่เพิ่นพาไปเฮ็ดเด้
ของเราสองหอบกันเด้อ
นะเจริญรอยตามเพิ่นตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเรียกมากินหน่อยค่ะ
เอาแล่นแล่นแล่นโอ้
จะได้ล้างหม้อล้างไหไม่พกปากกาไม่กินเนี่ย
ปาด
ไหน
อิหยังล่ะ
อันนี้แกง
อะไร แกงจืด
อันนั้นแกงจืด
นะ
แกงจืด
แกงจืดปะ
โอ้ยภาษาอังกฤษพร้อมเลย
แกงจืด
ที่โครงหมูนะ
นี่
อันนี้อ่อม
อาหารเที่ยง
เหมือนกันอ่อมไก่บ่
อาหารเย็นนั้นก็ออกเหมือนกันค่ะ
อันนี้อ่อมไก่เสียบเกีย
วันนี้วงเรานะคะวันนี้ไม่พ้นออกนะคะ
หมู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 
หมูติ
หมูหมูหมูสองขา
หมูอ่ะ
หมูแอนไก่ค่ะหมูแอนไก่ค่ะอันนี้หมูแอนไก่ค่ะ
หมูสองขา
หมูหมูคนเราหมูสองขาเลย
หมูสองขาห้องได้
<laughs> ว่าดีเนาะโอ
หมูห้มูพระ หมูสองขา
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่จะได้เดินทางไปที่ บึงกาฬที่21นี้
อัปเดตหรือยังคะ
โอ้ย
น้ำลงมาหรือยังคะ
ไม่มีน้ำครับบึงกาฬ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะไม่ลงมาหนองคายเมื่อวานนี่ไม่ไปบึงกาฬใช่ไหมคะ
ไม่ไปไม่ไปครับ
บึงกาฬนี่สูงกว่าหนองคายใช่ไหมคะ
สูงกว่าครับผมเพราะว่าป่ายางเยอะ
ป่ายางเยอะใช่ไหม
เออเอา
เดินทางมาไหนนี่
ยังไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อ
ก็แจ้งอีกทีหนึ่งวันที่ 20ค่ะ
อ๋ออ๋อ
ผู้จัดการนะวันนี้ยังไม่แจ้งมาค่ะ ยังอยู่ที่นี่ก่อนค่ะสำหรับวงสองนี่ก็มื้อเดียวนะคะ
มือเดียวเลย
อ่านมื้อเดียวนะคะบ่าย
อะไร
4 โมงเย็น
อ๋อตอนกลางวันก็นอนไป
เอาไปก็นอนไปค่ะซักผ้าซักผ่อนให้ฝนตกหำอยู่นี่แหละค่ะ
อ๋อ
ว่าดีแล้ว
สามรอบสามรอบ
มันคือว่าดีนะ
สุดยอดเลย โอ้เท่าหน้าเลยนะเนี่ย
อยากได้รุ่นนี้นะคะ
อยากได้รุ่นนี้เหรอมันหนักดีใช่ไหม
อยากได้รุ่นนี้ค่ะ
ตามแตกดีเนาะ
ตำแตกดี
อยากได้คืออยากได้
อยากได้รุ่นนี้นะคะไม่ใช่อย่าคิดอย่างอื่นนะคะ
เอ้ยมึงคิดลึกใช่ไหมมึงอย่าคิดลึกนะมึงอย่าคิดลึก
เขาพูดถึงสากค่ะ
มึงอย่าคิดลึกนะ
มันหนักมันตำแหลก
เดี๋ยว
โอ้ยไม่ใช่รัดแม่
มึงอย่าคิดลึกนะ
อย่าได้รุ่นนี้ค่ะมันทำแจกนี่
มันแตกดีนะคะเนี่ย
เอาตามพริกแตกนะ
ตำพริกแตกดีค่ะโอ้
มันหนักมันก็ตามแตกไง
ย
เดี๋ยว
เออเนี่ยดีเนาะ
ไม่โคกนะโคกใหญ่แล้วก็สากเล็กมันเบามันทำไม่แตกอย่าไป
เฮ็ดดีเนาะเฮ็ดดีเนาะ
บางคน
คิดว่าอย่างอื่นใช่ไหมวงหนู
ของใหญ่แต่ว่าสากน้อย
อันนี้สามลงไปเนี่ย
วงนี้ค่ะอภิการจากซอกุ้งนะคะ
สากพ่อแหลม สากพ่อแหลม
เอาดิ
สากพ่อแหลม
ได้ยินไหมจ๊ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอภินาการจากเจ๊กุ้งนะคะโคกวงหนึ่งนะคะโคกแอนสาก
บู๊ย
ลูกแอนสากคนหนึ่ง อ่ะขอบคุณ
แล้วก็ว่าดีแต่ว่า
มา
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้องครับ
คอยคุณค่อยเกียร์สามมันคือไงแห้งเดียว ผู้บอกค่าแก๊สคุณด้วยสามนี้แก๊สข่อยกับพ่อทัว เรียกว่าแก๊สพยากันใช่อีกว่าสามเนี่ยอ่อนซ้อนดีๆว่าคนที่มาต่ำแข่งที่ดอก
เอาขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ วันแรกนะฮะแล้วก็ จะแบบนี้จะมีมือละคลิปสองคลิปก็ยังดียังดีกว่าบ่ถ่ายหยังเลย แต่มันจะไปพ้อเวทีเพิ่น สวัสดีครับ